ข่าวด่วนครับทุกคน ตัวละครในเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ดังทุกคนจริงไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพระเอกไดมอนด์และน้องชูใจเนี่ยก็ออกมาแสดงความยินดีออกมาแสดงความดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และดีใจหนักมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมแสดงนะครับใน เอ็ม วี ของเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยจากค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับทุกคนต้องบอกได้ว่าโอ้โหปังทุกตัวละครจริงๆนะครับล่าสุดทางด้านพระเอกไดมอนด์นะครับได้โพสต์ข้อความครับเอาไว้ว่าผมดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลงนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำติชมขอบคุณโอกาสดีๆจากบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสให้กับไดมอนด์ครับติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราไปนานๆนะครับจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแน่นอนครับนี่คือโหความยินดีแล้วก็พระเอกไดมอนด์เนี่ยก็ยังแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแฮชแท็กเอิ้นฮักนางเอกน้อยด้วยนะครับนี่คือความรู้สึกจากใจของพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรนั่นเองเรียกได้ว่าได้รับบทเป็นพระเอกเป็นบทเด่นกันเลยทีเดียวในเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับแล้วก็ตอนนี้คือเพลงเรียกได้ว่ามาแรงติดต่อกันเลยครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือวิวเนี่ยกำลังทะยานขึ้นสู่สามล้านวิวแล้วนะครับไม่พอแค่นั้นครับน้องชูใจที่ได้รับบทเป็นน้องสาวของพระเอกไดมอนด์นะครับก็ได้เผยความรู้สึกกับทางด้านบอสโจเนาะว่า ขอบคุณโอกาสดีๆจากพ่อโจที่ให้น้องเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับใน เอ็ม วี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนั่นเองครับทุกคนโอ้โหไม่ว่าใครก็ดีใจแหละทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าได้เข้าฉากนะกับเพลงที่เป็นหนึ่งในมาแรงขนาดนี้ก็ถือว่าเปรี้ยงก็ถือว่าคนให้ความสนใจกันทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับนะไม่พอแค่นั้นครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่จะ เงียบเฉยนะครับกับ คนร่วมงานต่างๆครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้โพสต์ขอบคุณนะครับ คุณไดมอนด์นะครับหรือพี่ไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็น้องชูใจเพชรบ้านแพงครับลาขอขอบพระคุณนักแสดงนำแฮชแท็กพ่อโจนะครับแล้วก็มีพี่ไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็พี่ชูใจและนางรำแสนสวยทุกๆท่านด้วยนะคะและที่ขาดไม่ได้หล่าขอบคุณทีมงาน เอ็ม วี คู่ใจของหล่านั่นก็คือทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอนั่นเองครับขอบคุณพี่น้ำเพชรและทีมงานทุกท่านนะคะที่วิ่งงานแล้วก็แข่งกับเวลาช่วยกันกับหนูนะครับ นี่คืออุ๋งอิ๋งนะครับที่โอ้โหเรียกได้ว่า น้องเนี่ยได้โพสต์ขอบคุณนะครับนักแสดงนำทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อโจแล้วก็ พระเอกไดมอนด์แล้วก็น้องชูใจนะครับเรียกได้ว่าเพลงนี้เนาะทุกคนประสบความสำเร็จมากๆนะครับกับ ยอดวิวแล้วก็กับความมาแรงนะครับทุกคนสมแล้วกับที่บอสโจเนี่ยได้ฝากฝังไว้กับลูกสาวคนนี้เนาะกับศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนที่ได้ให้แบบว่าน้องเนี่ยได้ออกมา ปล่อยเพลงกับกรรำกรแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนแล้วก็คนที่ได้แสดง เอ็ม วี เนาะ ทุกๆฉากทุกๆส่วนเลยในฉาก เอ็ม วี อะครับทุกคน ก็จะมีหลายท่านที่ได้เข้าฉากเนาะก็จะมีเป็นบอสโจนะครับแล้วก็จะมีเป็นพี่ไดมอนด์แล้วก็พี่ชูใจ นะครับแล้วก็มีเป็นนักแสดงที่แบบว่าทั่วๆไปที่เดินตามงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตราตรึงมากๆนะครับเนาะเปิดฉากแรกก็คือเป็นพระเอกวัดศิวดลเนาะยืนร้องเพลง อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะทุกอย่างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจะเป็นตำนานนะครับทุกคนจะเป็นตำนานเนาะทั้งน้องชูใจเองแล้วก็พระเอกไดมอนด์เองนะครับทุกคนก็ ต้องขอชื่นชมก่อนอันดับแรกเนาะสำหรับพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรเป็นคนที่แสดงได้แบบธรรมชาติ มากๆแสดงได้เป็นธรรมชาติแล้วก็ เหมือนเขามีอารมณ์ศิลปินอยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นนักแสดงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำงานออกมาได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับพระเอกไดมอนด์เนาะแววตา movement ต่างๆเวลาเขาแสดง เอ็ม วี เนี่ยเขาเป็นธรรมชาติแล้วก็รู้จักมุมกล้องนะครับก็ทำให้แบบผ่านฉลุยออกมาได้ดีเลยนะครับและอีกคนนึงครับนั่นก็คือน้องชูใจเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกได้ว่า น้องชูใจเนี่ยแสดงแล้ว เอ็ม วี เลือกเขาสะอ้ายนะครับเนาะแล้วก็มาต่อที่เพลงนี้เลยกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ถือว่า ทำการแสดงได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีจิตใจที่อยากจะเป็นศิลปินเนาะต้องบอกว่าเป็นคนที่พอรู้ข่าวว่าตัวเองเนี่ยจะได้แสดง เอ็ม วี เพลงนี้น้องชูใจดีใจหนักมากก็ได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังบอสโจนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้เพลงติดหนึ่งในมาแรงแล้วคนก็รู้จักน้องชูใจมากยิ่งขึ้นอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเมื่อก่อนจะเรียกน้องชูใจว่าน้องแบมแบมเนาะแต่ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าคือน้องชูใจนะชอบจำผิดชอบจำชื่อคนในวงผิดซึ่งเราก็คือแบบโฟกัสแบบอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ อ่าจะจำแบบคนที่อยู่รอบข้างไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าจำได้น้องชูใจจำได้แล้วคือน้องน่ารักมากแล้วก็แสดงเก่งมากแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักร้อง cover ด้วยเนาะน้อง cover ลงช่อง ของ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดน่ะเพราะมากๆกับเพลงหอยใจบั้งไฟแสนใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะก็สามารถไปสนับสนุนน้องได้นะครับ ในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้เนี่ยทุกคนเราหวังว่าเพลงของน้องจะทะยานสู่เนาะจะทะยานสู่สามล้านวิวนะนะครับสำหรับวันนี้เนาะเรียกได้ว่าวิวเนี่ยไหลเรื่อยๆเลยอ่ะวันนี้มาเช็คอีกเช่นเคยกับชั่วโมงนี้คืออุ้มอิมจะเช็คทุกๆคลิปนะครับไปพร้อมๆกับทุกคนเนาะเผื่อพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี บางท่านก็คือแบบว่าอ่าไม่ได้ดูก็คือทำงานอยู่แล้วดูคลิปอุ้มอิมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คนะครับกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับตอนนี้ทุกคนวิวก็ยังทะยานนะวิวก็ยังไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ สองแสนสี่หมื่น แล้ว สองแสนสี่หมื่น เอ้ยไม่ใช่ สองแสนสี่หมื่น ขอโทษเดี๋ยวทัวร์ลง สองล้านสี่แสนแปดพันหกร้อยเก้าสิบสอง นะครับแล้วก็คอมเมนต์คือเหลือล้นมากๆตอนนี้คนกดไลค์คือแสนแล้วอะแสนแสนหนึ่งหมื่นนะครับแสนหนึ่งหมื่นนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่าอ่ะปังมากๆสำหรับเพลงนี้นะครับนะอ่ะทิ้งท้ายกันหน่อยกับเรื่องนี้เนาะทุกคนในเรื่องของการอ่ายูทูบเบอร์ที่แบบว่าบอสโจก็คือเหมือนกับว่าออกกฎมาให้ไลฟ์สดกลุ่มปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ค่อยลงได้ใช่ไหมครับตอนนี้คือโหเป็นชาวเน็ตแตกเป็นสองเสียงเนาะอันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือไม่รู้สิทุกคนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนน่ะเราเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยเข้าใจทั้งบอสโจแล้วก็เข้าใจทาง เอฟ ซี แฟนคลับด้วยที่เขาแบบว่ามีกำลังน้อยในการซื้อกลุ่มปิดนะครับอันนี้ก็เข้าใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับสำหรับคนที่เขาไม่ได้เข้าไปดูกลุ่มปิดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คนที่อยู่อยู่ในกลุ่มปิดก็เยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านบอสโจด้วยซึ่งเป็นทางผู้บริหารที่ตัดสินใจเองทุกอย่างแล้วก็คือดูแลทุกอย่างด้วยอ่ะบอสโจอ่ะทุกคนเนาะก็เห็นใจบอสโจก็เหมือนกันคือคือต่างคนก็คือต่างแบบวิพากษ์วิจารณ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้แสดงความยินดีเนาะกับทางพระเอกไดมอนด์แล้วก็น้องชูใจด้วยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับใน เอ็ม วี เอิ้นฮักนางเอกน้อยของอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ